งามก็อ่อนออกมา
งามกา อืมนี่งาม มาได้ครับ วันนี้ชุดย้อนยุคนะครับ
แดงพ่อครับ ฮะบันไดพ่อครับบันไดงามอ่ะบันได
สวัสดีพ่อไหม
บันไดงาม
สวัสดีพ่อครับ บ้านน้องครับปีนี้เข้าชิงอีกแล้วครับ
อย่างเดียวนะพี่
ผ่านไปนะสำหรับรถแห่ บอกหอยครับนะฮะชัยภูมิของกับทีมงานชอช้างด้วยสิแต่ช่วงนี้คิวของพวกเราวงหลักบางนะ สำหรับพี่น้อง
อลังการครับอลังการจริงๆ โอ้งามเนาะ อ่างามงามงามเจ๋งเจ๋ง เดินเดินเลยครับเดินเลย โอ้งามงาม
ช่วยกันรำวงมาลอยกระทงเพื่อขอขมา จุดธูปบอกแม่คงคา ที่ผ่านมาลูก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลอย ขึ้นได้ก็คือทีมงานที่อยู่ด้านหน้านะเจ้า ริ้วขบวนวันนี้นะเจ้าริ้วขบวนวันนี้ ก็จะมีกระทงใหญ่และก็ขบวนแต่ละหัววัดนะเจ้าจะประกอบด้วยสี่สี่หัววัดนะเจ้า
ของเขานะครับ ที่มาร่วมเป็นเกียรติในงานลอยกระทงปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ ของตำบลแม่ลอยของเขานะครับ
วันนี้ผมเองต้องก่อนอื่นต้องขอชื่นชมผู้นำนะโดยเฉพาะท่านนายกนะครับท่านสมาชิก นะครับแล้วก็รวมถึงท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ได้เล็งเห็นถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม นะครับนั่นก็คือประเพณีลอยกระทง ซึ่งหมู่เฮาได้ทราบกันอยู่ว่าประเพณีนี้นะครับเฮาจัดขึ้นมา เนื่องจากตลอดปีในในเมื่อสมัยมาเก่าเนี่ยตลอดปีที่เฮาไปใจประโยชน์จาก แม่น้ำ นะครับในหนึ่งครั้งเนี่ยเราก็จะต้องมีการมาทำพิธีการขอขมา นะครับกับพระแม่คงคาสืบสานมาเป็นประเพณีที่เราจัดกระทงมาร้อยแม่น้ำไปนะครับ เพื่อสิริมงคลในชีวิตตำบลแม่ลอยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเฮ้อครับรังสรรค์วันชัยธนวงศ์ครับพี่น้องครับและทีมงานบริหารของอบตแม่ลอยโดยการนำของธนาวุฒิกาชัยและทีมบริหารทุกท่านครับ
คนที่คนที่คนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล
ชุมชนแม่ลอยไร่ครับน้อง
หมายเลขสาม
น้องพัชระ
นายพัชรานันท์พรหมะคณะสถาวัดแม่ลอยไร่ส่งเข้าประกวดค่ะ
ไม่ลอยไร่ขอเสียงหน่อยไม่ลอยไร่ขอเสียงหน่อยอยู่ไหนไม่ลอยไร่
อยู่ไหนเอ่ยแม่ลอยไร่
อันกองกองเชียร์กองเชียร์เขาแบ่งมาผ่าทางเพศพ่อประธานประหันซ้ายอย่างว่าหันกับก้นกองเชียร์เอามาทางเพศพ่องแบ่งมาลายทางเพศพ่อง แต่ผมไม่มีส่วนในการให้คะแนนนะผมไม่รู้เรื่อง ผมรู้แต่ความสวยอย่างเดียว แววแววได้ข่าวว่าจะมาเปิดร้านเสริมความงามอยู่แถวแม่ลอย เออพอแถวตั้งหนองเนอะ เดี๋ยวแม่นาไปยอกเดี๋ยววันแรกก็ดูเดี๋ยวนี้ ต่อคนต่อไปครับน้องพัชรนันท์พรหมะครับจากแม่ลอยไร่ครับคน ยอมนะยอมนะงานนี้มาแล้วครับ ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์และความเท่าเทียมครับวันนี้ เราจัดให้ครับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลอยเล็งเห็นถึงความเท่าเทียมและศักยภาพของการพัฒนามนุษย์เท่าเทียมครับ แอล จี บี ที คิว คุณก็คือสังคมของเราครับปรบมือให้กับน้องๆทั้งสี่คนนะครับและคนสุดท้ายบันเทิงการใช้รับบันเจิดบันเทิงแน่นอนวันนี้ครับผม พวงมาลัยเตรียมมาเลยนะครับอันนี้รอบแรกเดี๋ยวรอบสองรอบสองตอบคำถามรอบสองนะรอบนี้ยังนะโชว์ตัวเฉยๆรอบนี้โชว์ตัวเฉยๆ ครับ
น้องรักของเจ้าอยู่แห่งใด ใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับ น้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องโก
อายจะมาสู่ขอแน่นอน
อันนี้เป็นปุ๊บแม่จะเล่นปุ๊บบอกกันนะครับ กองเชียร์ กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์บันเทิงที่สุดยอดเลยเดี๋ยวเขาจะเอาบันเทิงบันเทิงศิลป์มาให้ครับ รับช่อดอกไม้รับซองรางวัลครับรับซองรางวัลจากแล้วก็รับรางวัลจากแม่หลวงทีมด้วย นะครับ ถือว่าเป็นบำเหน็จบำเหน็จแก่การแสดงออกในครั้งนี้ ครับผมเก็บภาพครับขอบคุณท่านนายกครับขอบคุณท่านนายกธนาวุฒิกาชัยผู้เป็นประธานอ่ะน้องน้องน้องขยับมาน้องขดมาทางนี้เลยเออน้องขดมาอยู่ตรงนี้เลย ลำดับต่อไปครับกับผมขอได้รับเกียรติจากท่านสายเพชรผู้ชัยครับกำนันตำบลแม่ลอย รัฐนัน เอาเอาละงานนี้เอาโชว์หน่อยเอาไอ้เถิงไอ้เทืองเอาไอ้เทืองไอ้เถิงเอา พอเดี๋ยวจะปักกันได้เขาพ่อใจเย็น เดี๋ยวจะก้นตั้งปอดพูดเอาเหมาะเลยเดี๋ยวเชิญพ่อกำนันพ่อกำนันมาเฮ็ด อันนี้คือไฮไลท์ ไม่ใช่ธรรมดาคนที่จะมอบรางวัลให้กับรางวัลที่สามคือกำนันตำบลแม่ลอย เอาแล้ว เอาแล้ว รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองคือรางวัลที่สาม ได้แก่สาวงามจากหัววัด
น้อง น้องรัตนันภูชัยหัววัดหนองห่วงค่ะ
รัตนผู้ชัย ไอ้เทือง
หมู่หนึ่งหมู่เจ็ดหมู่แปดส่งเข้าประกวดค่ะ
งานนี้เสร็จไอ้เทืองไอ้เทืองเอาเดี๋ยวไอ้เทืองรับรางวัลที่สี่เทืองใจเย็นเอารับรางวัลก่อนนะครับรัตนันภูชัยคว้ารางวัลอันดับสาม แหมลงทุนก้นจำเบ้าทั้งทีไม่ได้ครับด้วย ปกำนันเจตนาเลยครับปกำนันเจตนาเลยครับ เจตนาก้อยก้อยก้อยพูดอาจจะพูดก้อยๆน้อยนะ อันนี้เกิดอาการกักกันแล้ว <laughs> กักกันแล้ว รับช่อดอกไม้ เรียบร้อยแล้วเชิญด้านนี้ครับด้านนั้นเทือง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 เชิญด้านนี้ เชิญประเทืองด้านนี้เอา ลอง เอาเอาประเทืองประเทืองด้านนี้ประเทือง เทืองเทืองทางนี้เทืองต่อไปเป็นบันเทิงเมื่อกี้บันเทิงแล้วรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามครับบันเทิง กาชัยครับพ่อกำนันอีกหนึ่งรางวัลครับขอเสียงปรบมือให้กับบันเทิงบันเทิงครับโอ้โหสุดยอด
ตัวแทนจากวัดศรีมงคลหมู่สามหมู่สี่หมู่สิบสองค่ะ
ครับผม แม่วันนี้ทาแป้งขาวเยอะไปหน่อยครับโอโม่มากไปหน่อยแพ้แสงเข้าตากรรมการนะครับรับสองนี่ครับ บนเวที พี่น้องจะหันถึงสาวงาม พี่น้องจะหันถึงความ สมัครสมานสามัคคี ไปอยู่อยู่ทางหน้านะประหลวงประหลวง พอบุญมีจะอยู่ทางหลังนี่บอกหันว่าสูงแต่สูงว่า <laughs> พี่น้องครับปรบมือให้กับผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของงานในวันนี้ครับ ดังๆครับดังๆครับ ปีหน้าบอกว่าอย่างจะเกิดขึ้นถ้ามันมีอย่างเกิดขึ้นเขาจะจัดอย่างเก่านะครับแม่ร้อยต้องเป็นแม่ร้อยอย่างเก่าครับอันอย่างจะเกิดขึ้นนะมันเกิดวันนี้ถ่ายภาพร่วมกันครับ ขอบคุณท่านรังสรรค์วันชัยธนวงศ์ท่าน ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองขอบคุณท่านนายกธนวุฒิกาชัยขอบคุณพ่อกำนันสายเพชรอุชัยและทุกทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับปรบมืออีกครั้งให้กำลังใจกับผู้นำของเราครับ